สวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมิสเตอร์มอร์แกนมาอยู่ในงาน ที่ชื่อว่า แคมป์ไฟในนาครั้งที่ 4 นะครับ ที่ บ้านดินร่มรื่นของท่านอาจารย์กวางชาวนาน้อยนะครับ แหมผมมาที่นี่ผมมีข้อมูลอะไรที่ต้องเรียนรู้ศึกษาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่น่าสนใจครับคืออยู่ในมือผมนี่ฮะคุณผู้ชม อันนั้นไม่ใช่ฮะอันนั้นลูกสตอฮะสตอนี่ไม่เกี่ยวเลย แต่นี่ครับนี่ครับ นี่คือ มะละกอ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ นี่คือโกโก้ มาดูต้นโกโก้กันดีกว่า ผมก็ไม่เคยเห็นนะ นี่ครับ นี่คือต้นของมัน เห็นไหม ผมก็นึกว่ามันเหมือนต้นน้อยหน่านะเนี่ยน่าแต่ที่น่าสนใจคือ นี่ผลของมันนะ มันมีผลอยู่เห็นไหมเนี่ย ตั้งแต่ด้านล่างเนี่ย ไล่มานี่เห็นไหม นี่มา และจนกระทั่ง ลูกมันนี่ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะต้นมันนะ หลังจากนั้นสุกก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอ้โกโก้เนี่ย มันไว้ใช้ทำอะไรแล้วก็มันเป็นยังไงมั่งตามผมมาเลยฮะ ตามมาตามมา ครับในงานแคมป์ไฟในนาเนี่ยเขาก็จะมี มาออกบูธด้วย เรื่องของโกโก้ฮะตามมาดู อันดับแรกนี่เลย นี่เห็นไหม เยอะมากนะครับ นี่คงไม่ใช่ต้นนั้นเมื่อกี้นะ แต่ว่านี่ เห็นไหม มันลูกมันแปลกประหลาดเหมือนกันนะเนี่ย มัน เรามาพบกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังดีกว่า
เบื้องหลัง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมปฐมมีแก้วครับ ก็เป็นเกษตรกร เป็นผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับโกโก้ ครับ
อาจารย์ครับ นี่ ไม่ใช่มะละกอนะ
ไม่ใช่มะละกอ เป็นผลโกโก้ ที่เริ่มสุกนะครับคำว่าเริ่มสุกก็คือสังเกตจากสีผิว
แล้ว เหลืองๆเนี่ย แบบนี้ไหมอาจารย์อย่างนี้ไหม
ถ้า อันนี้สุกแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
แล้วถ้าดำๆอย่างเงี้ย
ดำๆนี้มันอาจจะโดนแดด
เริ่มจะเน่าไหม อ๋อ
เผาแล้วก็ อาจจะสุกเกินไปอันนี้สุกเกินไปเนี่ยอันนี้เน่าแล้ว
โก อย่างนี้เหรอ
ครับเน่าแล้ว
โกโก้อาจารย์ครับ
ครับ
เวลามันปลูกมากี่ปีกี่เดือนครับ ถึงเราจะเก็บผลอย่างนี้ได้ครับ
อย่างต้นเมื่อกี้น่าจะประมาณเกือบสัก3 ปี 2 ปีครึ่ง3
3 ปี
ปีถึงจะได้ เริ่มเก็บผลผลิต
นั่นคือเก็บผลได้แล้ว
เก็บผลได้แล้ว
แล้วมันอยู่ได้นานกี่ปีครับแบบว่า
อยู่ได้นานผมคือต้นโกโก้สมัยผมเด็กๆเนี่ยตอนนี้ยังมีการเก็บผลผลิตอยู่
โอ้ นี่จะ100 ปีแล้วสิอาจารย์
ไม่สิครับ ก็ต้นที่ยังเหลืออยู่น่าจะประมาณสัก50-60 ปี
ครับ
นะครับ
คราวนี้อาจารย์ครับ มันเป็นมาเป็นไปยังไงฮะ อาจารย์ถึงได้มาทำเรื่องโกโก้ฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือโกโก้เนี่ยมันเป็นพืชที่มีการบริโภคกันทั่วโลกหรือเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่ากลุ่ม commodity
ครับ
ทั้งโลกเนี่ยเราผลิตกันอย่างเงี้ยนะครับปีหนึ่งประมาณสัก
ครับ
4 ล้านตันทั่วโลก
4 ล้านตัน
4 ล้านตัน
โอ้โห
นะครับกาแฟเนี่ยมี 8 ล้านตันโกโก้มี 4 ล้านตันทั่วโลก ประเทศที่ผลิตได้เป็นอันดับหนึ่งคือไอวอรี่โคสต์อันดับ 2 คือกาน่าและใกล้ๆบ้านเราคืออินโดนีเซียประมาณสัก 700,000 ตัน
แล้วบ้านเรามีเยอะไหม
บ้านเราปีที่ผ่านมาตัวเลขโดยประมาณ 200 ตัน
200 ตัน
ครับ เราใช้บริโภคโกโก้แล้วก็ผงโกโก้ผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตทั้งหมดเนี่ยปีหนึ่งประมาณสัก 20,000 ตัน
20,000ในประเทศไทยเหรอ
กิน 20,000
ผลิตได้
200
200แล้วที่เหลือเรามาจากไหนอาจารย์
ที่เหลือเป็นการนำเข้า แต่รูปแบบการนำเข้าโกโก้เนี่ยมันมาจากการนำเข้าผงโกโก้ชนิดไขมันต่ำ
อาจารย์ครับผมถามแบบไม่รู้เลยคือโกโก้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรมันต้องทำอะไรได้บ้างฮะ
โกโก้จริงๆมันเป็นต้นทางของ ผลิตภัณฑ์อาหาร
ครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางยา
เอาเครื่องสำอางได้ด้วยเหรอฮะ
ได้หลายตัวครับ
อืม
จะสังเกตว่าผลโกโก้เนี่ยจากที่เราอยู่บนต้นนะครับซึ่งก็มีหลายสีหลายไซส์ซึ่งสุกถ้าบนต้นผลสีแดงๆ
ครับ ครับ
สุกจะเป็นสีส้ม
ครับ
ถ้าบนต้น ยังไม่สุกในสีเขียวสุกมาจะเป็นสีเหลืองเนี่ย ข้างในหนึ่งผลเนี่ยมันจะมีเม็ดอยู่ประมาณสัก 35-40 เม็ด
อันนี้คือที่อาจารย์แกะมา
อันนี้คือรสชาติมันจะคล้ายๆกับผลไม้ซึ่งก็แล้วแต่บางคนจะสัมผัสได้บางคนบอกเหมือนกระท้อนเหมือน
อันนี้
น้อยนาเหมือนมังคุด
อันนี้คือกินได้เหรอ
กินได้ กินสดได้
ครับผมกินได้ไหมอาจารย์
กินได้ ชิมไหม
ว่าผมชิมหน่อยฮะ
เนี่ยชิมจกเลย
จบเลยนะ
จกเลย
ผมหยิบขึ้นมาคงไม่มีใครกินแล้วล่ะมีแต่ผมนี่แหละ
อ่า อ่า ว่ายังไงฮะ
เอานี่ฮะ
รสชาติจะเปรี้ยวๆจิ้มเนื้อข้างนอกมันก่อน
เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนเมื่อกี้ที่ผมนึกถึง
แต่เป็นกระท้อนเหมือนได้ไม่มีเนื้อ
อ่า
แต่นี้พอเราเคี้ยวเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมีรสชาติมันๆ
เอ้า
ฝาดๆนิดหน่อย
เม็ดนี่เคี้ยวได้เลยอาจารย์จะหลอกผมนะ
ใช่เคี้ยวได้ เคี้ยวได้ มันๆฝาดนิดหน่อย แต่ไม่ได้แย่
อื
แต่นี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ม กินอย่างนี้ได้เลยเหรอ
กินอย่างนี้ได้แต่ว่าก็ไม่เป็นที่นิยม
อืม
ทีนี้ ขั้นตอนการแปรรูปก็คือเริ่มจากตัวเม็ดโกโก้สดเนี่ยเรามาแกะ
อย่างนี้
เฉพาะตัวเม็ดเนี่ยแล้วมาหมัก
อ่ะ เราต้องเอาที่สุกนะอาจารย์
สุก
โอเคเอา
แกะเอาเฉพาะเม็ด
แกะเสร็จเรียบร้อย
เอาเฉพาะเม็ด
เรามาเอาเม็ดมา
มาหมักใช้ทั่วไปก็จะใช้ลังไม้แล้วก็ใช้เวลาในการหมักประมาณ
ครับ
6-7วันอยู่ในลังไม้
หมักกับอะไรฮะ
หมักเนี่ยมันมีอยู่2ขั้นตอนก็คือกระบวนการเรียกว่า anaerobic bacteria ก็คือยีสต์กินน้ำตาลย่อยน้ำตาล
ผสมเข้าไปเหรอ
ไม่ได้ผสมอะไรเลยคือยีสต์ธรรมชาติ
อ๋อมันเกิดขึ้นเอง
คือจะทิ้งให้มันหมักอะเหมือนเราหมักอะไรเดียหมัก
มัน หมักเปรี้ยวๆของมันเองเหมือนหมักข้าว
เต้าเจี้ยวหมัก
อะไรงอ
แต่ว่าอย่าง บางคนจะใส่ยีสต์ก็ได้เช่นใส่ยีสต์
อืม
แป้งข้าวหมากยีสต์ไวน์
อ๋อ
คือยีสต์ที่กลุ่มที่กินน้ำตาล
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะมีกลุ่มจุลินทรีย์ที่สร้างกรดแลคติกอะซิติกเข้ามากินต่อเอาไปตากนี่คือตากเสร็จแล้วก็จะมีความชื้นที่เรามาตรฐานคือประมาณ
ครับ อืม
7% เรียกว่าเป็นเม็ดแห้ง
อันนี้คือ หมักแล้วแล้วก็ไปตากแดด
เม็ดแห้ง ตากแดดแล้ว
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
อันนี้เอาไปกินได้ยังไงจ๊ะ
อันนี้บางคนก็กินได้เป็น superfood ชนิดหนึ่งแต่ว่า
นะ
พวกเนี้ยมันจะมีเปลือกอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
กินเหมือนถั่ว
อันนี้เหรอ
นะอันนี้กินได้
มันก็คือเปลือกเมื่อกี้ที่ผมกินเข้าไปเหรอฮะ
ก็ ไม่แน่ใจว่ากินอะไรเข้าไป แต่อันนี้กินได้เลย
<laughs> เคี้ยวงี้ได้เลยอ่ะ
เคี้ยวได้เลยมันจะมันๆขมนิดๆ
ตอนนี้มันเริ่มออกขมนิดนิดมันเหมือนกับ
แต่ยังอาจจะไม่มีกลิ่นความเป็นช็อกโกแลต
อืม
กลิ่นช็อกโกแลตเนี่ย มาเริ่มจากการคั่วอันนี้เข้มอันนี้คือช็อกโกแลตแท้
แต่มันเข้มนะ มันเข้มมันเข้ม โอ้นี่ไง
อันนี้แท้แท้แท้กว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะมาจากเม็ด
มันเข้ม <laughs>
ทีนี้
ได้อย่างนี้
ได้อย่างนี้เสร็จเราก็มาคั่วแล้วกระเทาะเปลือกอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อืม
อันนี้นะครับตรงนี้ความชื้นประมาณ 7% คั่วแล้วจะเหลือความชื้นประมาณ 1.5%
นี่คือมาจากขั้วเหรอ
คั่วเสร็จเอาไปกระเทาะเปลือกมันจะมีเครื่องหรือบางคนขยันหน่อยก็ใช้มือก็ได้
ใช้มือตำได้ไหมจ๊ะ
ตำได้แต่ก็ต้องไปฝัดเอาเปลือกอย่างนี้ออก
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
เสร็จแล้วอันนี้เรียกว่า cocoa nib NIBS
นิบ
nib ที่แบบตรงตัวก็เหมือนเป็นชิ้นเล็กๆเป็นวัตถุดิบต้นทางที่จะนำไปผลิตเป็นช็อกโกแลต
อ๋อครับ
เป็นเนยโกโก้เป็นผงโกโก้
อืม
นะครับ
โกโก้ครันเกี่ยวไหมจ๊ะ
โกโก้ครันไม่เกี่ยวโกโก้ครันเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของผงโกโก้
<laughs> อ๋อ
นิดหน่อย ในทุ่ง
ในทุ่งข้าวสาลี
ในทุ่งข้าวสาลีเป็นเรื่องโจ๊ก
<laughs> หลังจากนั้นมา
หลังจากนั้นมาอันนี้คือช็อกโกแลตแต่สังเกตวันนี้จะมีเด็กๆมาร่วมกับเราเยอะจะเป็นช็อกโกแลตนม
อ่า
ตัวเนี้ย จะประกอบด้วย cocoa nib
อ่ะ
50% แล้วก็มีน้ำตาล 25% และมีนมผง 25% ทุกส่วนที่เป็นช็อกโกแลตจะต้องเป็น
อ๋อ
oil base โดนความชื้นไม่ได้ต้องเป็นส่วนประกอบของน้ำมัน
ทำไมมันไม่ละลายอาจารย์เนี่ย
มันละลายครับตอนนี้มันนิ่มแล้ว
นะมันเริ่มนิ่มเลยเหรอ
นิ่ม
อ๋อ
ความนิ่มหรือการละลายของช็อกโกแลตเนี่ยเกิดจากการละลายตัวของเนยโกโก้ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าเรานำไปวิเคราะห์เนี่ยมันจะมีเนยโกโก้อยู่ประมาณ 50-55%
ในนี้นะ
ในนี้ความหมายคือถ้าเราหยิบขึ้นมาแล้วกดลงไปกับพื้น
หนึ่ง อ่า
มันจะเปียกเลยนะเพราะมันเป็นน้ำมัน
อ๋อ
พื้นเปียกเลย
นี่เลยนะโอ้โหคุณผู้ชม
ครับพื้นเปียกครับ ตรงนี้
คือมีเนยโกโก้50%แล้ว
มีน้ำมันอยู่ 55% เพราะฉะนั้นตรงนี้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เองที่ ไปสู่เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
หรือเป็นยา
อาจารย์ครับทีนี้พอจะมาเป็นอย่างนี้เราเอาไปทำไงไปเคี่ยวเหรอ
ตรงนี้วิธีก็คือเอาเรียกว่า cocoa nibs ไปบดด้วยเครื่องบดถ้าในทางวิศวกรรมคือเครื่องบด edge runner หรือ
ครับ
Wet grinder ก็คือเครื่องบดที่เป็นหิน
อ๋อ
หรือเป็น ball mill
ครับ
ก็ใช้เวลาบดจนกระทั่งอย่างเป็นช็อกโกแลตเนี่ยมันจะต้องมี particle ต้องมี ขนาดของความละเอียดเนี่ยละเอียดกว่า 20 ไมครอน
บดนะ
ใช่ครับอย่างตัวนี้ใช้เวลาบดประมาณ 48 ชั่วโมง
48
ครับ
กว่าจะได้กิน
หมุนไปหมุนวนไป
ใช้เครื่องนั้นบดไป
บดไป 48นมน้ำตาล
แล้วผสมนมผสมน้ำตาล อยู่ที่ว่าเราจะทำช็อกโกแลตนั้นกี่เปอร์เซ็นต์
ในสารบบของโกโก้หรือช็อกโกแลตของโลกเนี่ยมันจะถูกจัดเข้าเป็น 3 กลุ่มหลัก
ครับ
ก็คือ 1 เป็น dark chocolate
dark
dark chocolate ก็คือกลุ่มที่เอาไอ้ตัวโกโก้ mass
นี้
หรือว่าเนยโกโก้ก็ตามเนี่ยเป็นส่วนผสม กับน้ำตาล สมมติว่าเป็น dark 100% ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นโกโก้เลยไม่มีส่วนผสมอย่างอื่น
ครับ
พอเปอร์เซ็นต์ถอยลงมาเส้น 90 10% นี่เป็นน้ำตาลนี่เฉพาะกลุ่ม
ครับ อ๋อครับ
dark นะ 70 ก็คือ 30% น้ำตาลนี่คือกลุ่ม dark chocolate
อ่า
กลุ่มที่ 2 คือช็อกโกแลตนม
อืม
นะหรือ milk chocolate ก็คือการใช้นมผงเติมเข้าไป
นมผงผสม
ครับ นมผงเติมเข้าไปใน nib ในโกโก้ mass หรืออะไรก็ตาม
ครับอืม
กับกลุ่มที่ 3 เรียกว่า white chocolate จะมีสีขาวเหมือนเนย
อ่า แล้วทำไมมัน
ผลิตมาจากตัวเอาตัวโกโก้ nib เนี่ยไปบดที่ความละเอียดประมาณ 50 ไมครอน แล้วไป
ขาวล่ะอาจารย์
แยกเอาเฉพาะเนย
อ๋อแยกได้ด้วย
แยกเฉพาะเนยเหมือนคั้นกะทินึกออกนะว่า
มันเลย อ๋อนึกออกเลยนึกออกเลย
เหมือนมะพร้าวที่เราขูด
อืม
เสร็จแล้วเราไปคั้นกะทิเนยโกโก้เนี่ยเหมือนกะทิ ผงโกโก้เนี่ยเหมือนกากมะพร้าวเพราะฉะนั้นทุกวันนี้
อ๋อ ไอสิ
ที่เรากินผงโกโก้ ก็เหมือนกับกิน กากมะพร้าวประมาณนี้
อ้าวโอ้โห
เพราะว่าของจริงถ้าเปรียบเทียบมะพร้าวที่ขูดวันนี้ตรงนี้ไขมันมีอยู่ 55% เอาของดีออกไปคือเป็น
อ่า
ผงโกโก้เกรดไขมันสูง 20-24%
ครับ
และตัวไขมันต่ำคือ 10-12% นั่นกากสุดๆเลย
โอ้
ทำไมถึงบอกกากเพราะว่า 1 เรื่องของคุณค่าที่เหลืออยู่กับ 2 เรื่องของราคา
งั้นถ้าเราอยากจะได้คุณภาพดีๆเราต้องกิน
อย่างนี้ครับ
อย่างนี้
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
โอ้โหเขาจะ
อย่างนี้ไปเป็น superfood ได้ยังถามว่าแล้ว ช็อกโกแลตที่เป็นเนยโกโก้ดีๆที่ white chocolate เนี่ยบ้านเรามักจะไม่ค่อยมีคือราคามันสูง ส่วนมากจะนิยมเอาพวกปาล์มน้ำมันก็มาเป็นส่วนผสม
อ๋อ
เพราะราคาถูกกว่า เนยช็อกโกแลตเนยโกโก้เนี่ยราคาฐานอยู่ที่ประมาณกิโลละ600 บาท ในขณะที่ปาล์มก็อาจจะกิโลหนึ่ง20 บาท
มันถูกกันมาก
มันถูกกว่ากัน
เออครับ
ใช่นะ
อาจารย์ครับแล้วพอมาเป็นอย่างนี้
ครับ
เราหลังจากนั้นก็พอมันเย็นมันจะจับตัวเหรอฮะ
คือตัวของเนยโกโก้อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยมันจะเริ่มละลายคือละลายไหลเลยเนี่ยที่อุณหภูมิร่างกายคือ 37 องศา เพราะนั้นเมื่อไรก็ตามที่อากาศร้อนเนี่ย มันก็จะนิ่ม
อืม
แล้วก็เริ่มละลาย
อันนี้คือผมกินได้เลยไหม
กินได้เลยครับ
มันก็เหมือนที่เขาขายเลยใช่ไหมอาจารย์ตอนนี้
เหมือนครับแต่ว่าอันนี้มันเริ่มละลายแล้วผมไม่ได้ tampering แล้วก็ไม่ได้เติมสารคงรูป
อ๋อถ้าเราไม่อยากให้มันละลายเราต้องเติมสารคงรูป
มีสารคงรูป พวกเลซิติน
อืม
พวกอะไรพวกนี้
อร่อยแล้วมันได้กลิ่นของแบบ นะ
ความเป็น craft ความ
เออใช่
หมัก ที่ยังมีกลิ่นหมักอยู่
เหนียวนุ่มมากเลยคุณผู้ชมผมจะบอกเลยว่ามัน
มันอร่อยเหมาะสำหรับเด็ก
อร่อย มากๆจริง อาจารย์นะครับ แล้วนี่มันอะไร
อันนี้เป็นวิธีการเตรียมเครื่องดื่มร้อนนะครับ ใช้วิธ
เนี่ยอาจารย์ลอง
ีเอา
อ่า
ตัว น้ำอันนี้เนื่องจากมันมีนมเป็นส่วนผสมอยู่แล้ว
ครับครับ
เราก็ใช้น้ำประมาณ ตรงเนี้ยผมใช้สัดส่วนประมาณน้ำ100 ซีซี กับตัว ช็อกโกแลตนมประมาณ50กรัม ใส่แล้วก็ปั่น
อ๋อนี่เครื่องปั่นเหรอครับ
ใช่ครับ มันให้ความร้อน
ให้ความร้อนไปด้วยแล้วปั่นไปด้วย
ไปด้วย ปั่นให้มันเข้ากันด้วยก็จะเป็นกลายเป็นเครื่องดื่มเป็นโกโก้ร้อนที่
โอ้โห
เป็นแบบเตรียมง่ายๆ นะครับ
โอ้ยอาจารย์ถ้าผมไปซื้อเครื่องนี้มาก็ได้
ได้ครับได้
ซื้อเครื่องนี้มาแล้วก็มาทำโกโก้เลยนะ
ได้เลย
โอ้ยแล้วก็เอาแค่นี้ผสมน้ำแล้วก็ปั่น
แค่นี้อยากกินจะช็อกโกแลตร้อนที่แบบที่เราเลือกเอง
เออเออเออ ครับ
ก็เอาไอ้ ช็อกโกแลตบาร์
อ่า
ที่ขายทั่วไปก็ได้มาผสม
ครับ อาจารย์เครื่องนี้แพงไหม
อันนี้น่าจะประมาณสัก 2,000 กว่าบาท 3,000 อ่ะ
โอ้สบายเนี่ยนะสนุกแล้วเนี่ย
ครับ สนุกครับ
แล้วอย่างนี้อาจารย์ครับอย่างนี้มัน
วัตถุประสงค์ของเครื่องนี้จริงๆเป็นเครื่องตีฟองนม
อ๋อ
ครับ
อ๋อที่เขากาแฟนะ
เป็นเครื่องตีฟองนมเป็นตีแบบร้อน
แต่เรามาปั่นอย่างนี้ก็ได้
ปั่นอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าปริมาณอย่างเงี้ยมันได้ประมาณ2แก้ว2เสิร์ฟก็คือประมาณแก้ว150 ml
และ ตอนนี้ เรากินได้เลยไหมอาจารย์
กินได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับ
จัดเลยนะครับ
เราจัดเลยฮะ
จัดเลยนะครับ กินได้เลย
ครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดแล้วก็มาเรียนรู้มาเข้าใจ
ก็เดี๋ยวจะให้ชิมแบบนี้เลยนะครับเป็นโกโก้ร้อนที่เราเตรียมได้เอง ร้อนนิดนึงนะครับ
ครับ
ชิมด้วยความระมัดระวัง ครับผม
แล้วคุณผู้ชมครับนี่คือสดๆจริงๆ
มีความสุขกับ เครื่องดื่มร้อนที่ ดีต่อสุขภาพครับ
ผมให้ดมกลิ่นนี่ผมดมกลิ่น มันคือได้กลิ่นจากตรงนี้เลยนะได้กลิ่นอันเนี้ย
มันจะตามมาเพราะว่ากระบวนการเริ่มจากการหมักซึ่งมันยังมีกลิ่นเหมือนกลิ่นของยีสต์
มัน
กลิ่นของ มีกรดน้ำส้ม
โอ้
เล็กน้อยมีซากของความเป็นแอลกอฮอล์
อาจารย์เติมน้ำตาลอะไรไหมเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้มีน้ำตาลอยู่ 25% ในส่วนนี้
อ๋ออยู่ในนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วในนี้คือไม่ได้เติมอะไรลงไปเลยโอ้มันอร่อยพอดีเลยอ่ะ
น้ำขวดนี้เลยครับ น้ำขวดนี้
น้ำโพลาริสเนี่ยนะ
ครับ น้ำขวดนี้ 100 ซีซีกับ
อืม อร่อยมากอ่ะ
ตัวเครื่องดื่มตัวช็อกโกแลต
อ่ะ อร่อยอ่ะคือมัน
50 กรัม
คุณจะลืมไอ้ที่คุณเคยกินมาเลยอ่ะ
จะลืมเพราะว่ามันมีความ หอมที่เป็นเอกลักษณ์มีเปรี้ยวนิดๆนะไม่ได้โม้
นี่ผมไม่ได้โม้นะผมไม่
แต่ว่าของจริงเป็นแบบนั้นครับ
นี่คือผมบอกตรงเลยเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอวยใครนะอาจารย์
ของจริงเป็นแบบนี้ครับอร่อยจริง
อร่อยจริงๆอาจารย์
อร่อยจริงอร่อยจริง
แล้วอาจารย์มีขายไหม
ผมมีร้านที่ลำปางนะครับชื่อร้านปราณแล้วก็เป็นร้าน ชื่อร้านกาแฟไทยอยู่ตรงราชภัฏลำปางนี่เป็นแบรนด์ผมเองไทยคอฟฟี่โกโก้
นี่นะ
เป็นแบรนด์บริษัทนี่ก็เป็น
อาจารย์มีบริษัทไทยคอฟฟี่โกโก้แล้ว
ครับ
อยู่ที่ลำปาง
อยู่ที่ลำปางแล้วก็มี
แล้ว
ธุรกิจเกี่ยวเนื่องในพม่ามีปลูกโกโก้ในพม่าด้วย
อาจารย์ไปปลูกที่ประเทศพม่าทำไมไม่ปลูกเมืองไทยอาจารย์
ครับ ปลูกเมืองไทยคือเรื่องของต้นทุนเราสูงกว่าทางพม่า
เออผมลืมถาม
ครับ
มันปลูกได้ทั่วประเทศไทยไหมถ้าจะปลูกในประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนอากาศฝนหนาว
พวก โกโก้เป็นพืช tropical คือเป็นพืชเขตร้อนเพราะนั้นสภาพอากาศที่เหมาะคือร้อน และชื้น
งั้นทางใต้น่าจะปลูกได้ดี
ทางใต้ทางตะวันออกจะเหมาะ ถ้าทางเหนือต้องมีเรื่องของระบบน้ำเข้ามาเกี่ยว
แล้วอันนี้อาจารย์ปลูกที่ลำปางไหมฮะ
อันนี้ปลูกทั่วเลยครับทางเหนือไม่ติดจากพิจิตรก็มี เชียงใหม่เชียงรายตาก
อ๋อ อาจารย์มีสวนหลายที่
ลำปาง มีมันเป็นเกษตรกรที่รับต้นกล้าไปปลูกและส่งผลผลิตให้เรา
อ๋อคือสมมติว่านี่ผมมีที่แล้วอยากจะเรียนรู้ไปให้อาจารย์สอนเหรอฮะหรือว่าไงให้ความรู้
คือต้องถามว่าเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรจะขายผลสดอยากจะแปรรูปอยากจะทำเองมีแบรนด์ของตัวเองก็คือต้องคุยกันตั้งแต่ต้น
อ๋อ ถ้าผมจะปลูกเนี่ยแล้วถึงเวลาผมส่งให้อาจารย์ไปเลย
ก็ได้ถ้าคุยกันไว้แบบนั้น
ได้เหมือนกัน อาจารย์เก็บแล้วเขาซื้อกันกิโลอะไรยังไงเท่าไหร่ครับแบบนี้
ก็อยู่ระหว่าง6 ถึง 10 บาทขึ้นกับคุณภาพ
เราเก็บได้ทุกวันไหมฮะหรือทุกเดือนหรือยังไงครับมันมีเงื่อนไขยังไง
คือโกโก้เนี่ยมันให้ผลผลิตทั้งปีแต่ว่ามันมีช่วงฤดูที่ให้ผลผลิตสูงอยู่ประมาณสัก5-6 เดือน
ครับ
ช่วงเวลาของการเก็บ ในสวนแต่ละสวนเนี่ยเดือนหนึ่งเก็บ2 ครั้ง
มันมีโรคภัยไข้เจ็บมีการปลูกยากปลูกเย็นอะไรปัญหามันฮะ
มันก็ โรคหรือว่าแมลงศัตรูมันจะคล้ายๆกับไม้ผลทั่วไป
ทั่วไป
ครับ อย่างพืชพวกนี้ที่จะเป็นปัญหาคือกลุ่มเชื้อราพวกไฟทอปธอราคล้ายๆทุเรียน
ครับ
แล้วก็พวกหนอนเจาะลำต้น
อ๋อ เอออาจารย์
ซึ่ง
ผมจะถามหน่อยมันอ่อนแอไหมมันเป็นสำออยไหมพวกเนี้ยมันหรือมันทน
โกโก้เป็นพืชป่าถ้ามันถูกปลูกในสภาพแวดล้อมที่เป็นร้อนชื้นเนี่ยไม่อ่อนแอความหมายคือถ้า ปลูกที่นครศรีธรรมราช
ครับ
มันมีต้นอยู่หนึ่งต้นกระรอกกัดตกลงไปในห้วยลอยไปติดกอไผ่งอกขึ้นมาเป็นต้นเก็บได้
อืม โอ้โห
แต่พอเรามาปลูกทางเหนือหรือทางอีสานเนี่ยมีต้นกล้ามาอย่างดีไปปลูกแล้วไม่รดน้ำ2 อาทิตย์ตาย
ตาย
มันสำออยไหม
เออมัน สำออย
แต่นี่คือธรรมชาติของมันเป็นแบบนี้ความหมายคือมันเป็นพืชที่ไม่ทนแล้ง
อ๋อ ไม่ทนแรง
มันมีปัจจัยอยู่4ตัวที่ผมชอบสรุปให้กับเกษตรกรได้ฟังว่าแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อเรื่องของความสำเร็จในการปลูกโกโก้ผมแยกเป็น4เรื่อง
ครับ
อันที่1ก็คือเรื่องของอุณหภูมิหนาวมากร้อนมากไม่ได้ต่ำสุดก็ประมาณสัก18เฉลี่ยนะ
อุณหภูมิ 18อ่า
เฉลี่ยต่ำสุด18เฉลี่ยสูงสุดประมาณ32อันนี้อุณหภูมิคือบนดอยนี่ก็ไม่ได้ละ
32 อ่า โอ้ไม่ได้
ร้อนมากก็ไม่ได้อันที่2คือเรื่องของปริมาณน้ำฝน เนื่องจากเป็นพืช tropical เนี่ยมันควรจะมีฝนมีน้ำฝนปีหนึ่งประมาณสัก 1,800 ถึง 2,000 มิลลิเมตรต่อปี
ภาคใต้ภาคใต้เยอะเยอะไปไหม
ภาคใต้ก็ประมาณนี้อย่างบ้านลำปางก็ 1,200 ซึ่งจริงๆก็ต้องมีระบบน้ำ
อืม
อันที่ 3 คือเรื่องของความชื้นสัมผัสซึ่งมันเกี่ยวกับ อุณหภูมิเกี่ยวกับฝนนี่แหละ
ครับ
มันชอบความชื้นสัมผัสเฉลี่ยที่ประมาณสัก 70% บวกลบนะอย่างหน้า
ครับ
แล้งอย่างแถวเนี้ยหน้าแล้งเราจะได้เห็นความชื้นสัมผัสอาจจะแตะ
ว่าอ่า
50 ซึ่งก็ไม่ค่อยเหมาะกับโกโก้
ครับ อืม
ปัจจัยที่ 4 คือเรื่องของ เขาเรียกว่าแสงหรือร่มเงา
อ่าฮะ
โกโก้เนี่ยมัน ถ้าจะให้ปลูกโดยที่ไม่ต้องดูแลมากไม่ต้องให้ระบบน้ำมากเนี่ยก็ควรจะปลูกร่วมกับไม้อย่างอื่น
อ๋อ
แต่มันก็แลกมาด้วยปริมาณผลผลิตที่มันจะต่ำก็เป็น
ครับ
4 ปัจจัย
อาจารย์ครับไอ้โกโก้เนี่ย เราคิดว่าอนาคตอ่ะ ไอ้เราใช้20,000เนี่ยแล้วเราผลิตได้200อาจารย์ว่าเราจะเพิ่มยอดตัวนี้ได้ไหมอาจารย์
คือมันเป็นเหตุผลเรื่องของการตลาดเป็นสำคัญเพราะการบริโภคของเราเนี่ยมันเป็นบริโภคผงโกโก้ชนิดไขมันต่ำซึ่งราคาถูก
อ๋อ
ต้นทุนการผลิตที่เราผลิตเม็ดแห้งต่อ1กิโลเนี่ยมันพอๆกับที่เรานำเข้าผงโกโก้มา1กิโล คือประมาณสัก 120 ถึง
อืม
150 บาท
ครับ
เพราะนั้น มันคงแทนกันไม่ได้แต่ถ้าพูดว่าเราสามารถจะปรับรูปแบบการบริโภคให้คนมาหันมาบริโภคของที่มัน เป็นของที่เป็นงานคราฟต์เป็นของที่แปรรูปน้อย
ครับ ครับ
หรือกลุ่มที่ รักสุขภาพอันนี้ก็จะเป็นตลาดที่อาจจะเป็น โอกาสของโกโก้ไทยผมยกตัวอย่างอย่างกาแฟถ้าเรามองกลับไปสัก15ปีก่อนเนี่ยกาแฟสดจะ
ครับ เออไม่
อันนี้เหมือนกัน
โอ้ ผมเห็นโอกาสแล้วเนี่ยอาจารย์
วันนี้ก็โกโก้สดก็คือเป็นอย่างนี้ก็คือเนี่ยมาอย่างนี้มาเป็นเม็ดแห้งมาคั่ว
การอาจารย์มองว่า Market Cap หรือการตลาดมันยังมี ไหม
ใช่ใช่เราไม่สามารถไปแข่งขันกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้
อืม
แต่ว่าก็ต้องร่วมกันสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภคเพื่อสร้างตลาดเฉพาะกลุ่มขึ้นมา
อาจารย์ใช้ชื่อไทย ไทยคอฟฟี่
ผมโลโก้มันจะเป็นเหมือนจับเอาหัวนโมมาตะแคงผมเป็นคนนครศรีธรรมราช
อ่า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  ใช่ผมคุ้นๆอยู่
หัวนโมมาตะแคงแล้วก็
มีที่มาอีก
ไทยคอฟฟี่โกโก้เนี่ยด้วยความ รักที่เสียดายน้องคือผมทำกาแฟด้วย
อ๋อมาใส่ coffee เข้าไปด้วย
ใส่ coffee เข้าไปด้วยเพื่อไม่มีความรู้สึกว่าอะไรมันก็
ไม่ทิ้งซะทีเดียว
ครอบคลุม
อาจารย์ครับผมไม่ทราบว่าอาจารย์จบจากแม่โจ้มหาวิทยาลัยแม่โจ้อาจารย์จบสาขาอะไรครับ
ครับ ผมจบส่งเสริมการเกษตรครับ
ส่งเสริมการเกษตรนะ
ตรงตัวเพราะอาชีพปัจจุบันถ้าถาม อาชีพหลัก ถามว่าอะไรมันถ้าเป็นภาษาทางใต้เขาเรียกว่าทำเท่าก็คือ แต่ว่ามันไม่ใช่เสือกเรื่องคนอื่นนะทำท่าหมายถึงว่าให้คอยให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำอ่ะ
อ่า แล้วอาจารย์มันคือ มายุ่งกับเรื่องการปลูกโกโก้ได้ไงในเมื่ออาจารย์จบส่งเสริมการเกษตรอาจารย์น่าจะไปเป็นนักวิชาการการเกษตร
คือโกโก้เนี่ยผม เป็นครอบครัวเกษตรกรนะมันก็อยู่กับโกโก้มาเนี่ยเด็กๆคือโกโก้เนี่ยเป็นพืชที่มีเสน่ห์
ที่บ้านอาจารย์ปลูกนี้ด้วยเหรออ๋อ
ใช่ใช่มีตั้งแต่เด็กๆคือถ้าเราเดินไปหาที่ต้นเขาเมื่อไหร่เนี่ยทั้งปีเราสามารถจะได้กิน ผลไม้รสชาติเนี้ยได้ทั้งปี
อื
ไปเมื่อไหร่มันก็ไม่ผิดหวังเพราะมีอยู่บนต้นจะมากจะน้อยแล้วแต่
ม ครับ มี
มี มันเป็นความประทับใจเมื่อไหร่มันก็มีไอ้เนี่ยกิน
อาจารย์ก็เลยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มา
ก็ทิ้งไปหลายปี
ครับ
ลองดูว่าทิ้งไปจนกระทั่งวันสัก7 ปีก่อนเนี่ย 7-8 ปีก่อนผมมีความรู้สึกว่าไอ้โกโก้เนี่ย มันน่าสนใจเพราะเรา นำเข้ากันเยอะแล้วก็
อืม
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะคุณภาพต่ำในแง่ของ
ครับ
เพื่อการบริโภค ที่เป็นตลาดเฉพาะเนี่ยก็ลองเอามาปลูกเอาจากนครศรีธรรมราช
ครับ
มาปลูกที่ลำปาง2 ต้นปลูกหน้าบันไดบ้านเนี่ยมีลูก2 คนให้ปลูกคนละต้น
อ่า
แล้วมันมีลูกเก็บมาได้5 ลูก
ครับ
แล้วลองเอามาแปรรูปเป็นโกโก้ร้อนเนี่ย
อ๋อ
อาจทำได้แต่ว่าลูกบอกว่าไม่อร่อยพ่อ แต่ในความไม่อร่อยก็คือว่า
อ่ะ
เฮ้ยเราปลูกได้นะ
เออ
แต่เราแค่แปรรูปไม่เป็น
อ๋อ
เพราะนั้นเราทำไงให้แปรรูปให้เอาเข้าปากให้ได้เพราะว่าความเจ็บปวดของเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้คือปลูกแล้ว ขายไม่ได้ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาปรากฏ
คือไม่มีพ่อค้ามาซื้อไม่มีตลาดให้เรา
คือโกโก้ไม่เหมือนกาแฟบ้านเราเนี่ยบริโภคเยอะก็จริงแต่บ้านเราไม่มีโรงงาน แปรรูปโกโก้ขนาดใหญ่
อ๋อ
ที่ใช้ปีหนึ่ง 5,000 ตัน 10,000 ตันอย่างโรงงานกาแฟบ้านเราปีหนึ่งใช้วัตถุดิบปีหนึ่ง 3-4 หมื่นตันต่อโรง
อืม
ก็มีให้เห็นแต่โกโก้ไม่มี
ถ้าเรานำเข้ามันก็จะง่ายกว่าไม่ต้องมาแปรรูปให้ยุ่งยาก
คือง่ายไม่ง่ายนั่นคือประเด็นหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือเรื่องราคาเนี่ยถูกกว่าแน่นอน
อ๋อ นำเข้าถูกกว่าเหรอ อ๋อ ผลิตในประเทศแพงกว่าเพราะเราไม่มีโรงงาน
หนึ่งคือวัตถุดิบเนี่ย ฐานวัตถุดิบเนี่ยราคาสูงกว่า
แต่
อย่างราคาเนี่ย
นี่เหรอ
ตัวเม็ดแห้งเนี่ยวันนี้ถ้าเราที่เราปลูกกันเราซื้อขายกันเนี่ยเราจะขายวัตถุดิบที่เป็นเม็ดแห้งเนี่ยราคาที่ประมาณสัก150 บาทนี่คือต้นทุน ในขณะที่ราคาตลาดโลกก็ประมาณสัก80 บาท
โหมันถูกกว่าเกือบครึ่งอาจารย์
85 บาทใช่เพราะสินค้าพวกนี้เขาเรียกว่าสินค้าโภคภัณฑ์หรือภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าสินค้า commodity คือสามารถจะ ปลูกที่ไหนก็ได้ในโลก แล้วมันทดแทนกันได้
อืม
โดยที่คุณภาพไม่ได้ต่างกันมากเพราะนั้นกลไกเรื่องของราคาจะเข้ามามีส่วน
อืม
ในการกำหนด ตลาดกำหนดราคา หรือรูปแบบการผลิต
แต่ความอร่อยเนี่ย มันได้เลยนะอาจารย์
อร่อยเนี่ยมันมีความแตกต่าง
เออ
จากผงโกโก้ทั่วไปละอันนี้แตกต่างแน่
อืม
แต่ความอร่อยหรือไม่อร่อยนี่มันส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความคุ้นเคยด้วยอย่างคนที่เขากินผงโกโก้มาตลอดเนี่ยพอมากินอย่างนี้เฮ้ยทำไมมันมีกลิ่นหมักๆมันเปรี้ยวเฮ้ยนมบูดหรือเปล่าก็มีข้อสงสัยแต่บางคนบอกเออเนี่ยมันเหมือนไปกินมาที่อิตาลีเหมือนไปกินมาที่
ครับ เออเออ เออเออเออครับครับ
สวิตอะไรเงี้ย ก็เป็น
มันก็เหมือนกับว่า เราอาจจะต้องมาสร้างการรับรู้
การรับรู้ใจ
ให้คนในประเทศเราหรือผู้บริโภคบอกเอ้ยนี่คือเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเราเองมันมีสินค้าแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเนี่ย เขาซื้อแบบนี้ไป
ครับ
เขาเอาไปทำอะไรได้บ้างอาจารย์เนี่ย
ทำแบบนี้ทำได้ตั้งแต่หนึ่งง่ายๆเลยโรยไปในพวก สลัด หรือทำเป็นกราโนล่าหรือไปผสมกับโยเกิร์ตเป็นอาหารจะเป็น
อ่า
superfood เหมือน bean ชนิดหนึ่ง
อืม
ที่มีพวกไบโอฟลาโวนอยด์ พวก สารสำคัญที่ต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงมาก
เพราะ อันนี้คือมันพร้อมทานได้เลยอยู่แล้ว
ใช่อันนี้มันผ่านการคั่วผ่านการกระเทาะมาแล้วได้เลยหรือจะเอาไปบด
แบบนี้
แบบนี้ซึ่งถ้า ง่ายๆที่สุดพวกเครื่องทำเนยถั่วก็สามารถจะบดได้แต่อาจจะไม่ละเอียดถึงขั้นนี้
ครับ ครับ อืมคุณผู้ชมครับถ้าคุณสนใจคุณเข้าไปใน Facebook ก็มีนะฮะ
ครับ
อาจารย์ใช้ชื่อว่ากาแฟไทยไทยคอฟฟี่แอนด์โกโก้นะครับ
นะ โอ้ การนี้เป็นเพจของบริษัท
อาจารย์
ครับ
อาจารย์ไปให้ความรู้ไปเป็นวิทยากรให้กับ พี่น้องเกษตรกรด้วยใช่ไหม
ก็ ส่วนมากแกเป็นเกษตรกรเดินมาดูงานแล้วมีการพูดคุยมีการบรรยายให้ความรู้กันเพราะช่วงหลังไม่ค่อยได้ออกไปเท่าไหร่
ถ้าผมสนใจจะเรียนรู้ก็
เจอกันที่ราชภัฏลำปาง ร้านตรงติดราชภัฏเลย
อาจารย์จะอยู่ที่นั่น
ก็ต้องนัดหมายครับเพราะว่าผมยังไปพม่าไปลาว
นั่นแหละ ไปดู
ไปดู
อาจารย์ไปปลูกที่โน่นแล้วต้องนำเข้ามา
พม่าก็คงต้องส่งออก ไปเลยเพราะหลักๆผมส่งออกไปญี่ปุ่น
อ๋อไปทางโน้นเลย
ไม่นำเข้ามานี่
ส่งออกไปเป็นแบบไหนเป็นแม่แท่งอย่างนี้
เป็นเม็ดแห้งครับ เป็นเม็ดแห้ง
อ๋อผลิตอย่างนี้แล้วส่งออกไปเลย
ส่งออกไปเลย
ไม่ได้เอามากินที่เมืองไทยเลยอาจารย์
มัน มีขั้นตอนยุ่งยากพอสมควรในการนำเข้า
อ๋อเหรองั้นขายผลิตที่นั่นแล้วไปขายไปเลยจบไป
ส่งเลย ครับหรือไม่ก็ไปแปรรูปอย่างนี้เพื่อขายในตลาดพม่าก็มันคงทำตลาดทั้งสองส่วนแต่ว่าง่ายที่สุดก็คือพวกนี้
อื ม เอออาจารย์ผมลืมถามอาจารย์มันหมดอายุไหมเนี่ย
จะ ตัวนี้โดยที่ไม่เปิดปิดบ่อย ก็2 ปีนี่ได้หมายถึงตัวเม็ดนะตัวนี้แล้วก็ประมาณ 1 ปี
ฮะ 2 ปีเหรอ โอ้
แต่ถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่เป็นต่ำกว่า18 องศา พวกนี้อยู่ได้ยาว
ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ผมได้พูดคุยเรื่องราวของโกโก้ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าจากต้นตรงนั้นเนี่ย มาเป็นลูกแบบนี้ออกมาเป็นผลแบบนี้มาเป็นช็อกโกแลต นี่โอ้ไม่น่าเชื่ออาจารย์ครับแล้วที่ก็แบบ ช็อกโกแลตที่สวิตอะไรเงี้ยเขาทำมาจากนี้ไหม
ทำมาจากโกโก้เหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะ
ครับแต่ว่า เป็นเรื่องของแบรนด์เป็นเรื่องของการสื่อสารไปที่ผู้บริโภคแล้วก็เป็นเรื่องของการ สร้างการตลาด
อืม
สวิต ไม่มีแปลงปลูกโกโก้เพื่อการอุตสาหกรรม
แล้วเขามาจากไหน
ก็ซื้อมาจากประเทศยากจนที่ รอบๆเส้นศูนย์สูตร
อ๋อ
เป็นผู้ปลูก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องปลูกใน
เขตร้อนครับ
แถบนี้ tropical เนี่ยนะเนี่ยคุณผู้ช ม
tropical zone
ผมไปสวิตแล้วต้องไปซื้อช็อกโกแลตที่สวิต
เพราะสวิตเขาก็ต้องไปซื้อเม็ดแห้งมาจากกาน่าจากไอวอรี่โคสต์หรือเกรดดีๆหน่อยก็อาจจะมาจากปาปัวนิวกินีจากเอกวาดอร์
อืม
แล้วก็ส่งข้ามน้ำข้ามทะเลไปแปรรูปตีแบรนด์กลับมา
โอ้โหเวลาก็ตอน
ก็เป็นอย่างนั้น
ราคาก็สูงขึ้นคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของ โกโก้สายพันธุ์ไทยอาจารย์เป็นคนไทยที่ อยู่กับโกโก้มานานยาวนานแล้วก็ทุกวันนี้สร้างแบรนด์ที่น่าสนใจครับ
ก็พยายามทำให้เห็นทั้งเชนว่าเราสามารถทำได้แล้วก็
ครับ
สร้างการรับรู้ในแง่การบริโภค
ครับอาจารย์ครับสุดยอดมากจริงฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้หน่อยฮะ
ก่อนปลูกผมอยากให้ มองให้จบกระบวนการว่าท่านปลูกโกโก้เพื่ออะไร เพื่อคือทำแล้วมันมีความสุข ปลูกเพื่อขายผลสดอันนี้ต้องบอกได้เลยว่า มันไม่ค่อยเหลือกำไรอะไร
อืม
เราต้องมันมีข้อมูลงานวิจัยตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ผู้ปลูกโกโก้ทั่วโลกเนี่ย มีรายได้จากการขายช็อกโกแลตเนี่ยสมมุติว่าในช็อกโกแลต 1,000 บาทต่อกิโลเนี่ยนะ
ครับ
เกษตรกรผู้ปลูกจะได้ประมาณ60 บาท
ฮะ1,000 บาท
ครับ
ได้
60 บาท
โอ้ทำไมน้อยจังอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกว่าท่านอยากเป็นผู้ปลูกแบบนี้
เออ
หรือท่านจะแปรรูปหรือท่านจะทำตลาดท่านจะอะไรก็ต้องตัดสินใจดีๆ
อืม ต้องคิดให้จบ
ต้องคิดให้จบ
และถึงจะลงมือ
ต้องคิด
โอ้นี่แหละครับ
อย่างที่สุดต้องมีความสุขกับมันเพราะถ้ามุ่งเรื่องของเงินอย่างเดียวว่าฉันทำแล้วขายแล้วมันง่ายสบายดีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยความโลภมันจะ เราไปตกหลุมพรางของการตลาด
นี่ครับสุดยอด โกโก้ฮะวันนี้ผมได้ดื่มแล้วผมต้องบอกว่าสุดยอดจริงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับที่ให้ความรู้ผม
ครับผมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับผมต้องขออนุญาตไปเดินงานยังมีอีกหลายที่ที่ให้ผมไปเรียนรู้ครับวันนี้เรียนเขาเรียกว่าเพลินเพลินเพลินจริงไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย อาจารย์ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ